นี่นะอ่ะรับก่อนรับก่อน มาเด็กๆมาแล้วเด็กๆโอเคไหมอร่อยไหม บ้านมีแม่สวัสดีค่ะแม่มีขนมอะไรเด็กๆให้เด็กๆหยิบแล้วคิดตังค์เลยไปน้องไปหยิบมาลูกไป ไปหยิบใครยังไม่ได้ขนมมาเด็กๆมาไป หยิบไปหยิบไปให้มันเต็มหอบ หยิบไปหนูเอาไปอีกเอาไปกี่ห่อเอาไปอีกเอาไปอีก
ค่ะสวัสดีนะคะค่ะพิสมัยเรืองศิลป์นะคะผู้อำนวยการเขตบางเขนนะคะวันนี้ก็ ภูมิใจกับสิ่งที่คุณอุ้มนะค่ะนะคะก็ขอบคุณคุณอุ้มนะคะจากแฮปปี้นะคะแล้วก็
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
พี่ลูกนก
พรค่ะ
สุภาพรค่ะไม่ใช่พี่
คุณลำไยค่ะ
คุณลำไยคุณลำไย
มันต้องเรียกว่าอะไรนะลำไยอะคะคุณลำไยแล้ววันนี้ได้มาเห็นบรรยากาศมีความรู้สึกมีความสุขนะคะขนาดเราไม่ใช่ผู้ให้นะวันนี้นะ
เราเป็นผู้ให้เรา
เราเป็นผู้ที่มาร่วมกับผู้ให้
เป็นสะพานบุญค่ะ
นะคะ
เป็นสะพานบุญเป็นสะพานบุญค่ะ
เป็นสะพานบุญด้วยกันเรายังมีความสุขในการที่เห็นพี่น้องประชาชนที่นี่นะคะ ได้รับในสิ่งที่ดีนะได้รับสิ่งที่ดีในไปในการดำเนินชีวิตดีกว่านะคะในการดำเนินชีวิตต่อวัน
สวัสดีค่ะพี่ป้านาอาแล้วก็คุณลุงป้านะคะคุณแม่ทุกท่านนะคะเป็นความสุขนะคะจาก Happy in Beyond แล้วก็ขายส่งเพชรแท้ WCG Diamond นะคะวันนี้มีความสุขมากๆนะคะที่ร่วมกับ ท่านผอ.ใหม่ด้วยนะคะส่วนมากเนี่ยเพิ่งจะเรียกว่าเป็นพี่ใหม่นะคะเป็นพี่สาวที่น่ารักอีกท่านหนึ่งที่มีอะไรก็ ให้น้องเนี่ยช่วยกิจกรรมดูแลด้วยกันตลอดเวลาส่งความสุขให้กับพี่น้องชาวบางเขนด้วยนะคะวันนี้มีความสุขมากๆเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรขาดตกบกพร่องไปหรือว่ายังไม่พอยังไงเนี่ยเดี๋ยว ทางทีมงานจะประสานมากับทางคุณอาอีกครั้งหนึ่งคุณพ่อสมเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรารับกันและส่งความสุขด้วยกันนะคะเป็นถุงนำสุขจาก Boss Aum นะคะทีมงาน Happy in Beyond และก็ WCG Diamond ค่ะขอบพระคุณค่ะ นี่นะอ่ะรับก่อนรับก่อน วันนี้ทำงาน มาเด็กๆมาเร็วเด็กๆโอเคไหมอร่อยไหมขอเสียง <laughs>
ป่าเข้ามา
เอาละมาโอ้ย
ขาวมา
โอ้ยโอ้ยสวยงาม
เหมือนเด็กๆไม่เคยเล่นดินน้ำมันกันอ่ะ
บอสได้แล้วเอาให้น้องก่อนนะให้น้องก่อน โรตีโรตี โอ้ยแป้งหนาก็ได้อ่ะแป้งหนานุ่มนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าบางงงนะคะบางบอกงงนะคะบางบอกอะไรเนาะเล่นอะไรกันบางงงไปหมดแล้วนะคะของหน้าตาสวยๆนี่ของป่าใครยังไม่ได้ขนม มาเน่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 ใครยังไม่ได้ขนมมาเน่ บ้านนี้แม่สวัสดีค่ะแม่มีขนมอะไรเด็กๆให้เด็กๆหยิบแล้วคิดตังค์เลยไปลูกไปหยิบมาลูกไป ไปหยิบใครยังไม่ได้ขนมมาเด็กๆมา ไปหยิบไปลูกไปหยิบไปลูกไป <laughs> หยิบไป เอาน้ำเอาอันเดียวเองเหรอเอาไปอีกลูกไปหนูเอาไปอีกเอาไปอีกไป หยิบไปหยิบไปให้ไปเต็มห่อ หยิบไปหนูเอาไปอีกเอาไปกี่ห่อเอาไปอีกเอาไปอีก หยิบไป เอาไปเลยลูกเอาไปหยิบเต็มหนึ่งห่อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วกินกันกินกันแม่ใจเย็นๆมีอีกไหมพ่อ มีอีกไหม
ลูกชิ้นเราหมดแล้ว
หมดแล้วเดี๋ยวมาร้านอื่นมีไหมเอามาไก่ทอดมาไก่ทอดมาไก่ทอดโอ้ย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  โอ้ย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 
ร้อยครับ